สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันเด็กหญิงเขมิกา มูลจีเสา
ดิฉันเด็กหญิงกัญญารัตน์ นารีเพ็ญศรี
ดิฉันเด็กหญิงลลดา อุวบล ดิฉันเด็กหญิงนิภาพร ศรีฤทธิ์ และดิฉันเด็กหญิงจิรพร โพชราชค่ะ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองบัว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง วันนี้พวกเราจะมาเสนอโครงงานคุณธรรม เพื่อเข้าร่วมการประกวดแข่งขันโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องจิตอาสาพัฒนาบวร ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านหนองบัวได้เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียนที่เป็นกำลังของชาติในอนาคต จึงร่วมกันจัดกิจกรรมตามโครงงานจิตอาสาพัฒนาบวรขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนการเรียนการสอน โดยเสริมสร้างความรู้ทักษะในการดำรงชีวิตให้แก่นักเรียน โดยสอดแทรกจิตวิทยา ให้นักเรียนได้รู้ถึงระเบียบวินัย ความสามัคคี รู้จักหน้าที่และปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคม และเกิดความร่วมแรงร่วมใจในการสร้างกิจกรรมต่อส่วนรวมต่อไป กระตุ้นให้แต่ละคนได้ลุกขึ้นมาทำความดีเพื่อโรงเรียน ชุมชน และสังคมของเรา
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวม สอง เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สาม เพื่อให้นักเรียนมีน้ำใจและได้รับกิจกรรมร่วมกันสร้างจิตสำนึกรักโรงเรียน ชุมชน และสังคม การศึกษาวิเคราะห์ปัญหาคือ นักเรียนบางส่วนขาดคุณธรรมไม่มีจิตอาสา สอง สาเหตุคือ บุคลิกนิสัยของนักเรียนที่แตกต่างกัน สภาพปัญหาทางครอบครัว สังคม สภาพแวดล้อมที่ขาดการปลูกฝัง สาม เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณคือ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัว ทุกระดับชั้นจำนวน เจ็ดสิบแปด คนเข้าร่วมโครงงานจิตอาสาพัฒนาบวร คิดเป็นร้อยละแปดสิบ เป้าหมายเชิงคุณภาพคือ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัว ทุกระดับชั้นเป็นผู้มีจิตสาธารณะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ
วิธีการดำเนินโครงงาน หนึ่ง ประชุมวางแผนงานเพื่อศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหา หาสาเหตุของปัญหา และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการโครงงานจิตอาสาพัฒนาบวร สอง สร้างความตระหนักการมีจิตอาสาให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น สาม ดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สี่ สรุปและประเมินผล กิจกรรมเด่น หนึ่ง กิจกรรม ห้า ส ตามห้องเรียนและเขตรับผิดชอบ สอง กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันศุกร์ สาม กิจกรรมจิตอาสา สี่ กิจกรรมทำบุญในวันสำคัญต่างๆ
หลักธรรม ได้แก่ ฆราวาสธรรม สี่ ฆราวาสธรรม แปลว่า คุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทางโลก ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการคือ หนึ่ง สัจจะ จริง ตรง แท้ มีความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐาน สอง ทมะ ฝึกตน ข่มจิต และรักษาสัจจะ สาม ขันติ อดทน อดกลั้นต่อการบีบบังคับของกิเลส สี่ จาคะ เสียสละ บริจาคสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในตน คำสอนในหลวง ได้แก่ การทำความดีนั้น โดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจและความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ แล้วจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้สึกตัว พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในพิธีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ว่าที่ร้อยตำรวจตรี โรงเรียนนายร้อยตำรวจ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวที่ร่วมกันจัดตั้งโครงงานจิตอาสาพัฒนาบวร ได้ลงมือดำเนินโครงงานตามแผนที่วางไว้ และเชิญชวนโรงเรียนบ้านหนองบัวเข้าร่วมทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คน โดยมีกิจกรรม ห้า ส ตามห้องเรียนและเขตรับผิดชอบ กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันศุกร์ กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมทำบุญในวันสำคัญต่างๆ ทำให้นักเรียนได้รู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวม ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีน้ำใจ และได้ทำกิจกรรมร่วมกันสร้างจิตสำนึกรักโรงเรียน ชุมชน และสังคม ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีน้ำใจ มีจิตอาสาคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ผ่านเกณฑ์ที่ได้ตั้งไว้ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานจิตอาสาพัฒนาบวรเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ